สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lion Camper Thailand นะคะ วันนี้นะคะชมพู่จะพาพี่ๆทุกคนมาดูการติดตั้งตัว ตู้แคมเปอร์นะคะ ตู้แคมเปอร์คลิปนี้จะเป็นติดตั้งตู้แคมเปอร์บนรถกระบะหัวเดียวนะคะ ตอนเดียวนะคะ ซึ่งเป็นตู้ที่จะช่วงมันจะยาวกว่ารถกระบะ4ประตูและแคปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คือช่างกำลังจะถอดออก แล้วก็ตัดตัวนี้ออกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะวางตู้ไม่ได้ อันนี้จะเป็นตัวตู้ที่ใช้ติดตั้งนะคะ เป็นหน้าต่างบานปิดทึบปีกนกด้านนี้แล้วก็บานสไลด์เพิ่มด้านสไลด์ด้านอีกด้าน อีกช่องหนึ่งมาข้างละช่องนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นบานทึบ ส่วนด้านนี้จะเป็นบานสไลด์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดตั้งแล้วจะเท่แค่ไหนนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับรถ Toyota
รีโวหัวเดียว
Revo หัวเดี่ยวคันนี้นะคะ ตัวตู้นะคะจะเป็นตัวตู้ทรงนี้เลย หน้าต่างบานทึบปีกนก 1 อัน หน้าต่างบานสไลด์ 1 อันนะคะ แล้วด้านหลังก็เป็นเปิดขึ้นด้านบน ด้านขวาก็เช่นกันนะคะ บานสไลด์และบานปีกนก บานปีกนกเวลาเปิดมาจะประมาณนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราปิดให้ดูก่อน
เดี๋ยวเราปิดให้ดู
เดี๋ยวให้ พิตตี้เปิดให้ดูนะครับ
เวลาเปิดเราก็แค่กดตัวล็อกตัวนี้ ตัวล็อกตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกันน้ำนะคะ
กดแล้วปล่อยเลย
ปล่อยเลย ก็จะเด้งขึ้นเองเลย
มันก็จะขึ้นนุ่มๆ
ใช่ค่ะ
ด้านหลังก็เหมือนกัน
ประตูหลังก็เช่นกัน
แต่ว่าด้านหลังเนี่ยต้องดึงหน่อยเพราะว่ามันจะล็อกฝาท้ายไว้มันจะแน่นนิดนึง
ค่ะแน่น
ถ้าไม่เปิดฝาตู้นี้ออกอ่ะฝาท้ายจะเปิดไม่ได้
ก็ดึงนิดนึง ลูกยางมันแน่นมาก
แล้วก็ข้างนี้
ส่วนหน้าต่างบานสไลด์ตัวนี้จะมีชั้นของมุ้งด้วยนะคะ เนี่ย เป็นชั้นมุ้งตัวนี้เลย
เดี๋ยวดึงให้ดู
ปากเห็นยาวปากเห็นไม่หน่อย <laughs> ถึงไหมคะ แม่ค่ะเราเปิดชั้นมุ้งตัวนี้เลย
เนี่ยเปิดมามันก็ จะเป็นชั้นมุ้ง แล้วมุ้งเนี่ยสามารถถอดออกได้อีก เอ้ยเลื่อนออกได้
เลื่อนปิด เป็นโล่งๆได้ด้วย
เลื่อนเปิดได้เลย มันจะเป็น2ชั้นนะครับ
เลื่อนปิดกระจก
ไม่กล้าโดนแรงซิลิโคนยังไม่แห้ง พอดันไปสุดมันก็จะล็อกนะครับ
เวลาปิด
2 3
ส่วนภายในตู้คันนี้นะคะ เราเอาลูกค้าไม่ได้กุด้านในนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างของเราแบบนี้เลย แล้วแต่เราอะทำกันสนิมกัน พ่นสีรถยนต์ให้เลยนะคะ
ของเราเป็นสีรถยนต์
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สีสเปรย์
ใช่ ก็จะเห็นเป็นโครงแบบนี้เลย เข้าไป นี่นะคะ เวลาปิดตู้ ปิดประตูหน้าต่างด้านข้างก็คือปิด
กดลงมาเลย
เลยกดเลย ตัวล็อกตัวนี้เป็นตัวล็อกกันน้ำนะคะ ตัวล็อกกันน้ำมีกุญแจ
ด้านท้าย
เปิดด้านท้าย ก็ปิดลงมาเลย
ด้านท้ายนี้ต้องออกแรงนิดนึงเพราะว่า
มันจะได้ลูกยาง
ตัวเนี้ยเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยลูกยางมันจะไปล็อกฝาท้ายครับ ฝาท้ายจะเปิดไม่ได้ถ้าเราไม่เปิดบานนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เรามีกุญแจให้ด้วยนะ ถ้าลูกค้าอยากจะล็อกตู้ก็คือสามารถเอากุญแจมาไขล็อกได้เลย
โอเคส่งงาน
โอเค ส่งงานกับตู้คันนี้ให้ลูกค้าไปแคมป์ไปเที่ยวได้เลยนะคะ ยังไงก็คือ ชมพู่ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของ Lion Camper Thailand ด้วยนะคะ
ก็
ไม่ว่าจะเป็นYouTube Page หรือว่า TikTok หรือว่าช่องอื่นๆของเราสามารถสอบถามกันมาได้ถ้าลูกค้าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นตู้หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของเราเต็นท์หลังคาด้วยก็ได้นะคะ ไปกันแล้ว บ๊ายบาย แล้วมีใบ ได้ค่ะ เป็นบัตรเนี่ย แต่มันมีพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
อ้าวลืมเปิดอันนี้เวฟ ล็อกกี้ ล็อกกี้ไม่หลบลูกค้าเลยเหรอล็อกกี้ ฮะ ดูอีกี้ทำหน้าเหมือนช้าง เหยียบเลย เซรั่มปลูกผม Neo Hair หยุดผมร่วง คืนผมหนาได้จริง ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องเจ็บตัว ใช้ได้ทั้งหญิงและชาย เป็นสารสกัดจากสมุนไพร ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง สนใจทักแชทหรือเบอร์โทรตามนี้ได้เลยค่ะ